Eighteen and life you got it. Eighteen and
สวัสดีครับอยู่กับผม RitwinterZ ซึ่งวันนี้อยู่กับผมในเกม Maggot Feast นั่นเองซึ่งเป็นไงก็ไปดูกันเลย เนื้อหาคำเตือน เกมนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับแมลง เลือด การแยกส่วน เชือก ถุงขยะ เลื่อย ผงซักฟอกนิดหน่อย สารพัดของกุ๊กกิ๊ก จะบ้าหรือไงล่ะ คนละเรื่องละ ลีโอ มีนิสัยที่ค่อนข้างแปลกประหลาด เอาละ เพื่ออันที่จริงแล้ว ลีโอ มีงานอดิเรกที่ประหลาดนิดนึง สัปดาห์หนึ่ง ฉัน เขากับฉัน ก็ไปเดินเล่นแถวถนน เราก็กำลังมองหา เอาละคงไม่มีใครอยากจะพลาดจากเขาออกไปใช่ไหม คงไม่มีใครนึกถึงเขาหรอกใช่หรือเปล่า พวกเขาอาจจะทำอะไรไม่ได้เลยตอนกระทั่งพวกเขามีชีวิตอยู่ ในเมืองนี้ จะมีใครสักกี่คนที่จะสนใจพวกคนไร้บ้านที่หายตัวไปกันเล่า สารภาพตามตรงว่า ครั้งแรกที่เขาถามฉันว่าอยากจะไปด้วยหรือเปล่า ฉันก็หวังไว้ในใจว่า เขาก็บอกกับฉัน ฉันจะให้นายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดเฉันจะฉันจะปล่อยให้นายรู้ความลับนี้ หัวใจของฉันกำลังเต้นตึกตัก แก้มของฉันแดงไปหมด ฉันชอบเชือดอะไรสักอย่าง โจชัว โอ้ อย่างเช่นอะไรล่ะ คน สัตว์ หรือแมลงตัวไหนก็ได้ กำลังเบื่อเบื่อพอดี โอ้ ฉันชอบดีโอที่เป็นแบบนี้ สำหรับพูดตามตรงว่าเขาก็เป็นเพื่อนเพียงคนเดียวของฉันเหมือนกัน นะ ฉันก็เลยไปกับเขาด้วยซะเลย เชือก ผงขยะ เลื่อย ผงซักฟอก เรียกผงซักฟอกดีไหมเหมือนน้ำยาซักฟอกอะ รีด ทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อลีโอ อ่า จะพิกเซลมาเลย เราไม่มีของ ไปเอาของมาให้หน่อยได้หรือเปล่า หนอน หนอนแมลง ให้เดินไปเรื่อยๆ Pass off เงียบไม่พูดอะไรเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะมาหาช่วงเวลาดีๆอยู่งั้นเหรอ คุยกับคนไร้บ้านได้ ดิ้นดิ้น อ่ะ นี่ไงถุงขยะ อ่า เราจะสำรวจให้ครบก่อนนะ หนอน แมลง ฮ่าฮ่าฮ่า ดูไอ้พวกหนอนนี่สิ ดูพวกมันกำลังดิ้นอยู่ ดูหนอนและขำมานะ แล้วกำลังแอบดูอยู่ แม่งจะเยี่ยวแบบปกติสุขไม่ได้หรือไง งั้นเธอก็บอกกับเราว่าประธาน อ๋อ ขอโทษที เรากำลังอยู่หน้าละ ร้านสะดวกซื้อ อ่า นี่ไงผงน้ำยาซักฟอก พนักงานต้อนรับนะ ยินดีต้อนรับ มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับ เหลืออีกสองชิ้นนะ ข้างบนไปได้ อ่า เจอแล้ว เลื่อย มองอะไรวะ อ่า ฉันชอบกลิ่นของมหาสมุทรจริงๆ ก็อย่างที่พูดนั่นแหละ ฉันก็ต้องระวังรอบๆอ่าวด้วยเหมือนกัน ฉันก็ไม่อยากให้นายเจ็บตัวหรอกนะ เชือก ฉันคิดว่าฉันน่าจะมีของพร้อมแล้ว และควรจะกลับไปที่บ้าน ลีโอกำลังรอฉันอยู่ ลีโอมาแล้ว ขอโทษที่เสียเวลานะ ยังไงก็ตาม ได้ของมายังอะ ใช่ ฉันได้ แต่ควรจะแยกศพพวกนี้ ช่วยฉันหน่อยนะ ถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกัน เออ เป็นอะไรกันเหรอ ฉันไม่เคย ฉันไม่คิดว่าฉันจะทำไอ้เรื่องอะไรอย่างนี้ได้นะ ไม่เอาหน้า มันสาย หันหลังกลับไม่ได้แล้วนะ ฉันไม่อยากจะเสียเวลาหรอก อ๋อ ก็ได้ จากนั้นเรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่อ่าว เพื่อนเรามีนิสัยที่ค่อนข้างประหลาดนะ คือชอบแยกส่วนทุกสิ่งมีชีวิต อุ้ย ช่วยฉันโยนไอ้ศพนี่ลงไปในหลุมนี่หน่อยสิ ทุกๆสัปดาห์มันก็จะเป็นแบบนี้ เลโอจะมาหาฉันที่บ้าน เขาก็จะหยิบของเล่นของเขามาด้วย ฉัน ได้เห็นสิ่งที่เขาทำ จนกระทั่งครั้งหนึ่งตอนที่เขาทำไปแล้ว ฉันช่วยเขาในการแยกส่วน แล้วก็โยนลงหลุม ที่มีหนอนแมลงอยู่ จากนั้นเราก็ ทำความสะอาดสถานที่ ฉัน ฉันพยายามที่จะไม่ให้งานอดิเรกอะไรนั่นน่ะมากวนใจฉันหรอก ครั้งนั้นจะทำให้ฉันปวดท้องเลย แทบอ้วก ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่ามันผิด หวังว่า สักวันหนึ่งเขาอาจจะมองมาที่ฉันบ้าง ฉันเหนื่อย ที่จะต้องหลอกตัวเองซ้ำไปซ้ำมา แต่ว่ามันก็มีเสียงเล็กๆอยู่ในหัว ยิกหยียิกหยี มันกำลังกัดกินชีวิตของฉัน เยี่ยม นี่ก็เป็นตัวสุดท้ายแล้ว ได้เวลาที่ต้องกลับบ้านแล้วเหรอ มันมีเหลืออีกอย่างหนึ่ง อุ้ย ลีโอ คิดว่านายทำอะไรอยู่อ่ะ พอดีว่าฉันกำลังเบื่อเบื่อที่จะต้องตัดไอ้พวกนี้น่ะสิ แกนี่มันน่ารำคาญจริงๆเลย แม่งทำตัวเหยาะแยะอยู่ได้ ทำไมไม่หุบปากซะล่ะ นั่นก็มีแต่คำว่าหุบปากหุบปากหุบปาก หยุดได้หยุดหยุดเถอะได้โปรด ฉันอยากจะเห็นแกเข้าไปอยู่ข้างในนั้นเหลือเกินโจชัว บางทีมันอาจจะถึงเวลาที่ ต้องไปแล้ว อ้าว จิตใจแตกสลายทันที ฉันก็ทำได้แค่มองพวกหนอนที่กำลังกินอยู่ และช่วงเวลานั้นที่เขาทำเรื่องอย่างนี้ไป ฉันกลับชอบมันซะอย่างนั้น อ้าว คือสรุปว่า การเสพติดเอพฤติกรรมประหลาดจากเพื่อนเรามาอีกที ก็โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนชอบกันแล้วแชร์กันไปกด subscribe ผมด้วยนะครับผมอ่ะนี่ลาไปก่อนสวัสดีครับ